รูปถ่ายหนึ่งรูปมีค่าเป็นล้านล้าน รูปถ่ายหนึ่งรูปมีค่าเป็นล้านล้าน รูปถ่ายหนึ่งรูปมีค่าเป็นล้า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 นเลย เพราะอะไร เพราะโปรไฟล์ของเราที่ออกทาง TikTok ออกทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนั้น มันเป็นประตูดึงดูดเงิน ถ้าคนเห็นแล้วยี่เงินหาย ถ้าคนเห็นแล้วว้าว ต้องมองกลับเป็นครั้งที่สองเงินเข้า สายตาเข้าเงินเข้า ความรู้สึกเข้า ความรักเข้า ความชอบเข้า ความศรัทธาเข้า เพราะฉะนั้น รูปที่เราจะถ่ายทำโปรไฟล์ จะต้องเป็นรูปที่หล่อที่สุด สวยที่สุด มีออร่ามากที่สุด และดูดีมากที่สุด ห้ามเอารูปสิงสาราสัตว์ รูปหมา รูปแมว รูปวัว รูปควาย รูปอะไรที่เราคิดว่าเจ๋งที่สุด นั่นมันไร้ค่ามาก มันไม่สามารถดึงดูดเงินได้เลย ห้ามเอารูปผัวรูปเมีย รูปพ่อรูปแม่ <coughs> รูปพ่อตาแม่ยาย รูปใครก็แล้วแต่นะครับ ถ่ายเป็นพืชเข้ามา นั่นก็ไร้ค่าสำหรับผู้อื่น มันอาจจะล้ำค่าสำหรับเรา แต่สำหรับคนอื่นแล้ว ไร้ประโยชน์เลยครับ สิ่งที่มีค่ามากที่สุด ก็คือหน้าหล่อๆของเรา หน้าสวยๆของเรา และยิ่งมีรอยยิ้มนิดๆ มีแก้มผ่องๆ มีหน้าผาก มีอะไรเงี้ย มีออร่า นั่นแหละครับ คือเงิน นั่นแหละครับคือความสำเร็จ เพราะฉะนั้น รูปถ่ายหนึ่งรูป ท่านจะให้ค่ามันแบบไร้ค่า หรือจะทำให้ค่านั้นมีมูลค่าเป็นล้าน อยู่ที่เราทำรูปนั้นหล่อและสวยขนาดไหนครับ